นะครับผมมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับเนาะมาถามมาเกี่ยวกับนิ้วชี้กับนิ้วนางมีปัญหานะครับ แต่ที่จริงแล้วตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะช่วยได้หมดเลยนะครับทั้งอุ้งมือด้วย นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับข้อมือหรือ มือเคล็ดนะฮะอุ้งมือเคล็ดหรือตามนิ้วก็แล้วแต่ ตรงนี้จะเป็นก้อนๆสังเกตดูนะฮะตรงนี้นะ ให้ท่านคลายออกให้นิ่มนะฮะการคลายให้ท่านคลายตั้งแต่นี้เลยลงมานะครับเนาะ นะครับนะดูนะครับ ใช้เข่านะครับค่อยๆค่อยๆลูดลงมาครับ นะฮะดูนะครับ ตั้งแต่นี้เลยนะฮะนะ ลูดครับ นะครับ ลูด <coughs> ลงไปครับ เนี่ยลูดทั้งหมดนะครับเนี่ยทุกเส้นนะครับเนี่ย ลูดไปครับ เนี่ยนะฮะลูดไป แล้วให้เรามาเน้นจุดนี้ครับ ที่มันเป็นก้อนๆนี้เนาะ ให้เราเน้นครับย้ำครับนะฮะ ย้ำนะครับ เน้นย้ำถ้าเป็นก้อนปลึดปลึดปลึดนะครับเนาะ เน้นลงนะครับ คลายออกครับ ถ้ามันเป็นก้อนใหญ่นะฮะมันจะเจ็บหน่อยให้อดเอา เน้นไปเน้นไปนะฮะตอนเน้นเราเน้นหลังที่เน้นไปมันจะบวมขึ้นหน่อย ประมาณ 2-3 วันมันจะยุบลงไปนะฮะท่านอย่าใช้ยาหม่องทา อย่าใช้ของร้อนทานะครับ ปล่อยให้มันปรับธรรมชาติของมันนะครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับ ให้ท่านคลายเลยครับ ถ้ามันเป็นก้อนๆจะไตคลายเลยนะครับถ้าเขาทนเจ็บได้เยอะเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งจะดีไว แต่ถ้าเขาทนเจ็บไม่ได้ก็เอาสัก 2-3 ครั้งเนาะ2-3 วันนะครับ กดติดต่อกัน เดี๋ยวเขาจะเบาเลยครับนะครับเนาะ นี่ฮะกดอย่างนี้นะครับนะ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอุ้งมือพวกนี้หรือว่าตามนิ้วก็แล้วแต่มันเคล็ดมันยอกพวกนี้นะครับ หรือเลือดลมมันเดินไม่สะดวกให้ท่านเน้นเส้นพวกนี้นะครับเนาะ เน้นตรงนี้ลงไปเลยนะครับเนาะโอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ ลองทำดูครับ